พระอภัยมณีตอนที่เจ็ดต่อ นางโฉมยงทรงฟังรับสั่งตรัส ชุลีหัตถ์ยิ้มย่องสนองไข เพราะพระพามาถึงปรางค์ที่ข้างใน แล้วซ้ำให้เสกสะเดาะเคราะห์ธิดา อันลูกสาวท้าวไทยถ้าใครเห็น ไม่วายเว้นหวังสวาทปรารถนา แต่พราหมณ์น้อยน่ารักลัคนา สมกับแก้วเกศราวิลาวัลย์ น้องพิศดูภูษาจินดาประดับ เครื่องสำหรับพงศ์กษัตริย์ล้วนจัดสรร ทั้งกิริยาพาทีก็ดีครัน เหมือนพงศ์พันธุ์ท้าวพระยามาแต่ไกล แต่สามพราหมณ์นั้นแลงามเป็นพราหมณ์แท้ กระนี้แน่แล้วพระองค์อย่าสงสัย คุณของเขาเล่าก็อยู่กับภูวนัย พระตรึกไตร่ตรองความดูตามควร พระฟังนางอย่างจะให้มิได้ห้าม เห็นรักพราหมณ์ลุ่มหลงทรงพระสรวล จึงว่าพี่นี้คะเนยังเรรวน สงสารนวลลูกน้อยจะถอยยศ แม้นเชื้อวงศ์พงศ์เผ่าเหมือนเจ้าว่า จะเสกสองคลองพาลาให้ปรากฏ แล้วค่อยลอบปลอบถามให้งามงด แล้วทรงยศไสยาในราตรี ครั้นรุ่งเช้าท้าวออกพระโรงรัฐ แกล้งทรงตรัสไต่ถามความกรุงศรี ศรีสุวรรณนั้นเฝ้าฟังคดี ถึงสิบสี่สิบห้าทิวาวัน จะโปรดให้หรือไม่ให้ไม่ได้ข่าว ไปเฝ้าท้าวเธอก็ชวนแต่สวนสัน เสด็จขึ้นคืนมาปรึกษากัน ศรีสุวรรณว่าฉันเห็นไม่เป็นการ พวกในวังฟังข่าวก็เปล่าหมด เห็นจะปดแต่หากว่าปากหวาน จะลักแก้วเกศรายุพาพาน ไปสำราญแรมป่าพนาลัย พี่จัดแจงแต่งผูกสำเภาน้อย พาล่องลอยไปตามแม่น้ำไหล เจ้าพราหมณ์ตอบปลอบน้องให้ต้องใจ ถึงจะไปก็ให้งามตามธรรมเนียม ด้วยชนกชนนีเป็นที่รัก ทำหาญหักโฉมฉายจะอายเหนียม คิดเพลงยาวน้าวโน้มประโลมเรียม แล้วกลมเกลียมตรอมอุราจะลาจร นางโฉมยงคงจะตามเจ้าพราหมณ์น้อย อย่าเศร้าสร้อยทรงประดิษฐ์คิดอักษร พระฟังความสามนายค่อยคลายร้อน จึงเขียนกลอนแกล้งไว้อาลัยหลาน ครั้นเสร็จสรรพพับผนิตติดขี้ผึ้ง พอประพามาถึงมณเฑียรสถาน ถวายพวงมาลัยที่ในพาน แล้วก้มกรานคอยฟังจะสั่งความ ศรีสุวรรณรันทดถอนใจใหญ่ แล้วว่าใจฉันนี้เจ็บดังเหน็บหนาม สู้เหนื่อยยากพากเพียรพยายาม ไม่สมความปรารถนาน่าเสียดาย ไม่ขออยู่สู้ทนไปจนม้วย หนังสือนี้พี่ช่วยเอาไปถวาย ส่งให้นางพลางทำระทวยกาย ทั้งสามนายแกล้งสะท้อน ถอนฤทัย นางประภาพิศดูไม่รู้เท่า สงสารเจ้าโมราน้ำตาไหล จะไต่ถามคามเขินสะเทินใจ ถอนใจใหญ่แล้วลาเข้ามาวัง ถึงพระนุชบุตรีที่ในห้อง ทูลฉลองเล่าตาม เนื้อความหลัง พระโฉมยงทรงโศกเพียงทรวงพัง แล้วหยิบหนังสือถวายสายสุดใจ ยุพยงทรงสดับรับกระดาษ นึกประหลาดหลากจิตคิดสงสัย ธุระเรื่องเคืองเข็ญเป็นอย่างไร แล้วสามวัยคลี่สารออกอ่านกลอน ในสารว่าพระองค์ทรงสวัสดิ์ ขอเสียงสัตย์ศุภลักษณ์เป็นอักษร ให้ดวงเนตรเกศราพงางอน ด้วยอาวรณ์หวังสวาทไม่ขาดวัน เมื่ออยู่สวนครวญคะนึง ถึงน้อง แม้นจะรองชลนาก็ว่าขัน คราวสะเดาะเคราะห์ภพประสบกัน กับเหมือนวันสงครามเป็นสามครั้ง ครั้นกลับทัพรับนุชสุดสวาทใจจะขาดคิดหมายไม่วายหวัง ถึงอยู่นอกแต่น้ำใจอยู่ในวัง จะนอนนั่งในอารมณ์ให้กลมกล่อม โอ้อนาถวาสนาพี่หาไม่ จึงมิได้ชิดเชื้อแม่เนื้อหอม เหมือนมดแดงแฝงพวงมะม่วงงอม เที่ยวไต่ตอมเต็มอยู่ไม่รู้รส พี่รักเจ้าเอาชีวาเข้ามาแลก ช่วยลบแขกแตกทัพกลับไปหมด มาอยู่วังตั้งเดือนดูเหมือนมด ละอายอดสูใจกระไรเลย เมื่อเสร็จศึกนึกจะสมอารมมาส ปิตุราชรู้แจ้งก็แกล้งเฉย ชะรอยเคราะห์เพราะบุญไม่คุ้นเคย ขอลาเลยล่วงสวรรค์ครรไล จะขืนอยู่สู้โศกก็สุดปล้ำ ในทรวงช้ำเช่นเขาเชือดให้เลือดไหล เหลือกำลังจะประทังฤทัยไป พี่จำไกลกอยสวาทในชาตินี้ เมื่อชาติหน้าอย่าให้แคล้วกับแก้วเนตร ให้กอดเกศราชมประสมศรี เป็นมนุษย์ครุฑา วาสุกรี ขอให้พี่พิศวาสทุกชาติเอย นางอ่านจบตบอกตกประหม่า อนิจจาพระทองของน้องเอ๋ย ที่คับแค้นแสนเข็ญไม่เห็นเลย ขืนว่าเฉยเชือนช้าไม่ปรานี กรรมเอ๋ยกรรมซ้ำร้ายอายอดสู จะมีคู่คู่ก็อามขนางหนี ไหนจะทุกข์ไหนจะตรมระทมทวี ทรวงเท่านี้หรือจะรับอัปมาณ จะจากจริงทิ้งน้องหรือลองจิต โอ้คิดคิดถึงพระองค์น่าสงสาร จะบรรลัยเสียให้พ้นทนทรมาน พิสถานขอคลองกับน้องน้อย ทุกข้อคำร่ำว่าน่าสมเพช ชลเนตรหยดเหยาะลงเผาะผอย พระละห้อยคอยน้องน้องก็คอย โอ้บุญน้อยน้อยใจกระไรเลย สะอื้นอ้อนอ่อนอารมณ์จนลมจับ สลบหลับแน่นิ่งอิงเขนย ทั้งสี่นางต่างแลชะแง้เงย เอ๊ะทรามเชย เป็นไฉนไม่ไหวติง เข้าประคองร้องหวีดเสียงกรีดกราย ใจจะขาดซบเสื่อลงเกลือกกลิ้ง ทุกข์ระทมลมปะทะศีรษะประวิง สลบนิ่งอยู่กับที่ทั้งสี่นาง ฝ่ายแสนสาวชาวแม่มาแลเห็น น้ำตากระเด็นค่อนทรวงเข้าผางผาง แม่ปิ่นเกล้าเจ้านายมาวายวาง สาวสุรางค์ร้องเรียกกันเพรียกไป บ้านโศกีตีอกชกศีรษะ สงสารพระธิดาน้ำตาไหล บ้างรีบไปทูลฉลองสองท้าวไทย พระตกใจจับภูษาละล้าละลัง ลงจากปรางต่างองค์ทรงกันแสง ทุกตำแหน่งนางห้ามมาตามหลัง ถึงปราสาทราชบุตรไม่หยุดยั้ง ขึ้นบัลลังก์เห็นพี่เลี้ยงเคนลูกยา ไม่ไหวติงนิ่งแน่แลสลด ต้องกำสดซบกายทั้งซ้ายขวา พระมารดาช้อนเกศกอดธิดา ทรงโศกาสองกรเข้า ค่อนทรวง กรุงกษัตริย์ตรัสเร่งให้เรียกหมอ วิ่งกันสอเสียงดังทั้งวังหลวง นางโขลนจ่าพาพวกแพทย์ทั้งปวง ทุกกระทรวงมาพร้อมน้อมประนต กรุงกษัตริย์ตรัสว่าบรรดาหมอ อย่ารั้งรอเร่งรักษาหาโอสถ หมอคำนับจับถ้วยสุธารส ละลายบดยาถวายให้หายฟื้น พระบุตรีพี่เลี้ยงค่อยรู้สึก ทรวงสะทึกถอนใจให้สะอื้น เป็นโรครักปักจิตดังพิษปืน อุตส่าห์ฟื้น องค์นั่งประทังกาย ทั้งหิวโหยโดยมิได้จะไสยาสน์ เตโชธาตุหย่อนยิ่งสวิงสวาย ผิดสังเกตเนตรนางก็พร่างพราย ให้คลับคล้ายเคลิ้มอารมณ์ไม่สมปดี เหมือนหนึ่งใน ใจจะขาดหวาดประหวั่น ว่าสุวรรณกับสามเจ้าพราหมณ์หนี ยิ่งแสนโศกโรคทับกลับทวี ไม่พาทีซวนซบสลบไป พระปิตุราชมาตุรงค์พระองค์สั่น หมอทั้งนั้นเซ็งแซ่เข้าแก้ไข ไม่ฟื้นองค์สงสารสายสุดใจ ร่ำร้องไห้แซ่เสียงทั้งเวียงวัง พระชนนีตีสวงสะอื้นอ้อน โอ้ขวัญอ่อนแม่ไม่ฟื้นมาคืนมั่ง แต่ร่ำเรียกลูกน้อยสักร้อยครั้ง ไม่เหลียวหลังมาทางแม่บ้างเลย เมื่อมดหมอก็สุดฝีมือแล้ว สงสารแก้วเกศรานิจจาเอ๋ย มีอันเป็นเช่นนี้ยังมิเคย นางบ่นเบยครวญคร่ำร่ำพิไล พระบิดาอาดูรภูณทเวศ ชลเนตรหยดย้อยละห้อยให้ เสียดายบุตรสุดสวาทจะขาดใจ พอคิดได้เหลียวหลังสั่งกำนัล ไปเชิญพราหมณ์ที่ข้างหน้าเข้ามานี่ เขาล้วนมีมนต์เวทวิเศษขยัน พวกผู้หญิงวิ่งมาข้างหน้าพลัน อภิวันแจ้งความให้พราหมณ์ฟัง ศรีสุวรรณขวัญหายหมายว่าม้วย จะไปช่วยฉุดเจ้าพราหมณ์ตามมาตามหลัง ไม่รอรั้งวิ่งเย่าเข้าในวัง เห็นคนพรั่งพร้อมกันกลั้นน้ำตา ขึ้นปรางทองมองเมียงอยู่เพียงฉาก ไม่เห็นซากศพมิตรขนิษฐา กรุงกษัตริย์เห็นพราหมณ์ตามกันมา จึงบอกว่าบุตรีมีอันเป็น ครั้นแก้ฟื้นคืนแล้วกลับสลบ ไม่เคยพบพ่อเอ๋ยไม่เคยเห็น ทั้งกายาหน้าหลังยังไม่เย็น จะกลับเป็นหรือจะม้วยพ่อช่วยดู ศรีสุวรรณนั้นจะใคร่เข้าใกล้น้อง จึงว่าต้องเทวดาพระราหู เคยแก้หายหลายคนด้วยมนต์ครู จะขอดูกายายุพาพาน พระทรงฟังสั่งให้ไขวิสูตร พอม่านรูดแลเห็นองค์น่าสงสาร พระพักตร์ผ่องหมองคล้ำเพราะรำคาญ ทั้งซ้ำอ่านอักขราก็พาเฟือน ศรีสุวรรณนั้นหลงทรงกันแสง โอ้เสียแรงรักใคร่ใครจะเหมือน สู้อุตส่าห์พยายามมาสามเดือน เจ้าพราหมณ์เตือนตกใจกระไรเลย พระปิตุราชมาตุรงค์พอสงสาร ไม่ว่าขานขวนเขยทำเมินเฉย พวกแสนสาวชาวแม่ชะแง้เงย ไฉนเลยพราหมณ์น้อยพลอยโศกา หน่อกษัตริย์อัดอั้นกลั้นสะอื้น น้ำตาชื้นพรั่งพรายทั้งซ้ายขวา แข็งพระทัยให้เอาน้ำอบมา ภาวนานึกความไปตามจน ขอเทวัญชั้นฟ้าสุธาทิพย์ อันลอยลิบเหาะเหินเที่ยวเดินหน ทั้งปู่เจ้าเขาหลวงคาบบวงบน ขอนิมนต์มาด้วยช่วยชีวี แม้นแก้วเนตรเกศรากับข้าบาท เคยร่วมอาสน์เชยชมประสมศรี ขอให้น้ำในขันสุวรรณนี้ ดังวารีท้าวสุทัศน์สหัสนัย แล้วเข้าเคียงเตียงสุวรรณบรรจถร เห็นนิ่งนอนนึกหน้าน้ำตาไหล คอยปัดเป่าพรมพร่ำน้ำดอกไม้ ชายสบายโบกปัดช่วยพัดวี เดชะสัตว์อธิษฐานสำราญรื่น ค่อยพลิกฟื้นกายามารสี เห็นพราหมณ์น้อยเคียงข้างนางยินดี อัญชลีแล้วก็หลบซบพักตา พระปิตุราชมาตุรงค์ทรงเข้าใกล้ ประคองให้ทรงกายทั้งซ้ายขวา เจ้าพราหมณ์น้อยถอยหลบหลังหลีกออกมา นั่งอยู่หน้าม่านทองที่ห้องกลาง สองกษัตริย์ตรัสปลอบพระลูกแก้ว ไม่ม้วยแล้วนวลละออง อย่าหมองหมาง แม่เป็นไรกายสั่นทั้งสรรพางค์ อย่าครวญครางบอกแม่จะแก้กัน สงสารนุชบุตรีศรีสมร กำเริบร้อนโรคาเพียงอาสัญ ได้เห็นคู่ชู้ชื่นขึ้นครันครัน อภิวันทูลฉลองสองพระองค์ ลุกฟั่นเฟือนเหมือนกับจะดับจิต ให้มืดมิดมึนตึงตะลึงหลง สุดจะฝืนขืนแข็งแรงดำรง หากพระองค์ช่วยรอดไม่วอดวาย สองกษัตริย์ตรัสแจ้งแถลงเล่า เพราะมนต์เจ้าพราหมณ์น้อยจึงค่อยหาย แต่โรคร้ายภายในยังไม่คลาย จงสบายบรรทมอย่าก้มการ หลังสั่งสี่พี่เลี้ยงจงเล้าโลม ให้กินข้าวกินปลากระยาหาร พวกสาวๆเหล่านางพนักงาน เอาอาการคอยออกไปบอกความ แล้วลีลามายังบัลลังก์รัฐ องค์การตรัสเรียกศรีสุวรรณถาม อันโรคแก้วเกศราพระงางาม ใจเจ้าพราหมณ์เห็นจะรอดหรือวอดวาย